Baby, what you wishing for? Maybe you should wish it more.
สวัสดีจ้ามาพ้อกับข้าพเจ้าอีกแล้วในช่องซ้อแคทพากินเนาะจ้ะเนาะจ้ามื้อนี้แคทก็มีเมนูมาแนะนำเนาะจ้ะขนมเปี๊ยะสอดไส้ทอดเนาะจ้ะ จ้ะ มีหลายไส้อยู่จ้ะ สามสี่ไส้พู้นนะจ้ะ จ้ะ มาแซ่บๆกันกับแคทเลยจ้ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ไส้อิหยัง เห็นบ่พี่น้อง ใส่ถั่วเหลืองนะจ๊ะ ทอดเอาเด้อพี่น้อง แซ่บจ้ะ อืมแซ่บจ้ะ ทอดเอาเด้อพี่น้อง ปอเปี๊ยะทอดจ้ะ สอดไส้ทอดเนาะจ้ะเนาะ เอานี้เรียกว่าใส่อย่างนั้น อืม มันม่วงนะจ๊ะนี่ แซ่บจ้ะ หอมบ่พี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง ทอดเอา อันนี้ของ ของอุดรนะจ๊ะ แซ่บอยู่ ฝอยทองอยู่ไสน้อใส่ฝอยทอง ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
มีมี
อืมอันนี้ก็ถั่วอีกแล้วพี่น้อง นุ่มแห้งจ้ะ กินเร็วบ่ได้เนาะพี่น้อง มันสิแข็ง มันก็คาคอ อืม มีบ่ล่ะไส้หมู อยู่ไสล่ะพี่น้อง อันเก่าไหมพี่น้อง มาซูนแถบบ่นี่ อืม แซ่บ แป้งเหนียวนุ่มดีดีพี่น้อง อืม อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยว
แย่บ่
เดี๋ยว แม่ที่ขึ้นไป เดี๋ยวมันจะเปิดออกมา เดี๋ยวคนไปอื่นเขาเขาจะใช่อันนั้นอยู่ เดี๋ยวคนไปอื่นเขาเดี๋ยวเขาเปิดออกมาเนาะ เขาเฮ็ดอันนั้นอยู่เขาทายอยู่
แซ่บ
บอกมาเล่นกัน
อืม
เก่งแต่ว่า
เดี๋ยวคนไปเฮ็ด เอาไปทมไปที่ไปเบิดเขาบ้าง มีเมื่อเด้อมาเรียกมาเป็นเอารถผมได้เด้อ ไปเบิ่งลูก รถไถเก็บผมเบิดเลย เดี๋ยวเขาสิเปิดออกมาเนาะ
เขาสิออกมาอยู่ เขาสิออกมาอยู่เลยกุจีเห็นไหม
เบิ่งพี่น้อง เอาไว้ให้อ้ายกินนำเนาะจ้ะเนาะให้อ้ายให้เอื้อยให้แม่
ไปหาว่ามัน
ให้หลายๆคนกินนำจ้ะ บ่ไหวดอกคันกินเบิดนี่อ้วนตายพอดีพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เหลือตั้งเก้าชิ้น แบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะ การแบ่งปันเป็นการที่ดีที่สุด แบ่งปันกันกินจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ อันนี้แคทบ่ได้เฮ็ดเอาเด้อพี่น้อง แคทไปยืน เรียงแถวซื้อเอาเด้อจ้ะ อยู่อุดร ยืนเรียงแถวเลยจ้ะ คนหลายคัก
ออกมาแล้ว
มันม่วง แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เอาใส่อั่นฝอยทองให้หนูจ้ะ หนูสั่งสามไส้ ถั่วเหลืองมันม่วงแล้วก็ฝอยทอง เพิ่นให้หนูมาสองไส้พี่น้องเอ้ย หนูสิกลับไปหาเพิ่นอีกอยู่ จ้าพี่น้อง ให้พี่ให้น้องกินนะจ้ะ หนูผู้เดียวก็คือสิกินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ เก้าชิ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนนะจ้ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้ะที่อย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของแคทนะจ๊ะเนาะจ้าผู้ใดมาคลิปคลิปนี้ก็กดไลค์ให้แคทได้เด้อจ้ะเด้อ จ้ะมื้อนี้แคทก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้า